สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วกับประกันชีวิตคิดง่ายๆ by พี่อ้อยนะคะวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า คิดยังไงถึงมาทำ ธุรกิจประกันชีวิตหรือเริ่มมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ มีหลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยพี่ทำงานมาตั้งประกันชีวิตมาสิบหกปีเป็นอาชีพเดียวเลยเหรอเป็นอาชีพแรกหรือเปล่านะคะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอาชีพแรกที่พี่อ้อยทำนะคะหลังจากเรียนจบมาเลยพี่อ้อยก็ทำงานอยู่สถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะคะทำอยู่นานนะคะสถาบันการเงินแห่งหนึ่งก็คือในช่วงของปีสามสิบเจ็ดก็เริ่มเข้าไปทำงานเรียนจบ ก็เข้าไปทำงานเลยที่สถาบันการเงินนะคะก็ทำมาเรื่อยๆนะคะจน ครบประมาณสิบปีนะคะก็เป็นเรียกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายที่ระหว่างประกันชีวิตจะเข้าไปให้แบงค์นั้นขายประกันนะคะก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจังหวะนั้นก็รู้สึกว่าบางทีความรู้สึกตอนนั้นก็เหมือนว่าเราอยู่มานานแล้วนะคะอยู่มานานเราเบื่อเราต้องเข้าทำงานประจำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะสมัยก่อนเนี่ยแบงค์เลิกมืดนะคะปิดแบงค์สามโมงครึ่งแต่เราต้องอยู่เคลียร์บัญชีหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็มืดเลยนะคะถ้าไม่มีรถนี่ก็ต้องแทบเหมารถกลับบ้านกันเลยทีเดียว แต่มาช่วงหนึ่งช่วงที่แบงค์เริ่มมีธุรกิจประกันเข้ามาพ่วงให้พนักงานนะคะขายประกันชีวิตนะคะ ตอนนั้นก็มีเพื่อนเราเนี่ยนะคะเขาก็ได้ ลาออกจากแบงค์เนี่ยเราไปทำธุรกิจประกันชีวิตเต็มตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาอยู่ได้เขาทำได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอถ้าเราทำเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะคะแล้วเราจะทำได้ ดีขนาดไหนมาก็นั่งคิดตัวเองนะคะก่อนตัดสินใจเพราะว่าจริงๆการที่เราจะตัดสินใจลาออก จากสถาบันการเงินเพื่อมาอยู่กับอีกบริษัทประกันชีวิตเนี่ย ก็บอกว่าสมัยสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่สนับสนุนบอกว่าเรามั่นคงแล้วเราอยู่กับ ธนาคารมีความมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะเติบโตพี่มั่นคงในเรื่องของรายได้มั่นคงในเรื่องของเงินเดือนค่ะขึ้นตาม step นะคะประเมินต้นสังกัดประเมินดีแล้วก็จะได้รายได้ขึ้นดีนะคะ สิ่งที่ออกมาตัดสินใจจริงๆในการที่เข้ามาธุรกิจประกันชีวิตนะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะพี่อ้อยอยู่บริษัทเดียว จนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือสิ่งที่พี่อ้อยมองว่า งานขายมันเป็นงานที่จะสร้างโอกาสให้ทุกคนร่ำรวยได้มันเป็นงานขายที่ เอ่อมันเป็นงานถนัดของเรากับกับการที่เรานั่งอยู่เป็นประจำในออฟฟิศตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราเราจำเจง่ายๆนะคะเราไม่ได้เปิดออกจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางกลับบ้านในฟ้ามืดแล้วนะคะ แล้วก็มาช่วงเปลี่ยนถ่ายพอจังหวะช่วงเปลี่ยนถ่ายก็ทำให้ความรู้สึกว่า ถ้าวันนี้เราก้าวออกไปก่อนคนอื่นเราตัดสินใจก่อนคนอื่นโอกาสหรือตลาดเราก็ยังกว้างอยู่นะคะแล้วก็สมัยก่อนจริงๆถามว่า เราก็ใช้ประสบการณ์จากการเราทำงานธนาคาร เราใช้ประสบการณ์จากการทำงานธนาคารชวนคนออมเงิน ก็มาชวนเขาออมเงินเหมือนกัน เพราะพอเรามาศึกษาจริงๆเนี่ยประกันชีวิตมีหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออมเงิน การคุ้มครองรายได้ ประกันโรคร้ายแรง ประกันสุขภาพ โอ พี ดี ต่างๆนะคะ แต่เรามีความถนัดในการชวนเขาเปิดบัญชีออมทรัพย์อยู่แล้วเนี่ย พี่อ้อยก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ เข้าไปชวนคนฝากเงินกับเรา ใช้ step เดิม ใช้ประสบการณ์ที่มีเดือนละห้าร้อยเดือนละห้าร้อยนะคะ ทุกๆวัน พอเราทดสอบว่า เอ้ย เราทำได้นะ ก็ได้ตัดสินใจลาออก แล้วก็อยู่กับเมืองไทยประกันชีวิต ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนปัจจุบันนะคะ ก็บอกว่าสาเหตุที่ลาออกไม่ใช่สถาบันเก่าไม่ดี แต่บางทีชีวิตเราก็ต้องการโอกาสใหม่ๆ ต้องการบรรยากาศหรือเพื่อนร่วมงานใหม่ๆที่ สร้างให้เรา มีโลกทัศน์ที่ดีมากขึ้น จากอยู่ที่เดิม พี่อ้อยไปอำเภอต่างๆยังไปไม่ถูก เพราะเราทำงานอยู่ประจำที่เดียวใช่ไหมคะ แต่วันนี้พอออกมาเมืองไทยประกันชีวิตเองก็ได้ให้โอกาสในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านหรือของรถหรือต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวและพ่อแม่ได้นะคะ สิ่งที่ตัดสินใจลาออกมาก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ว่า สถาบันทุกที่ดีหมดเพียงแต่เราเต็มที่กับงานนะคะสำหรับคนที่เพิ่งลาออกมาพี่อ้อยเป็นกำลังใจให้นะคะว่า ต้องทำงานให้เต็มที่งานของเราเป็นงานที่อิสระนะคะ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครตอกบัตรเข้าทำงาน แต่ถ้าคุณใช้ความเป็นอิสระไม่ทำงานให้เต็มที่นะคะ ชีวิตคุณก็จะอิสระแล้วก็จะบอกว่าทำไมอาชีพประกันชีวิตถึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะทุกคน มีดีที่แต่ละคนว่าเขาโฟกัส กับ ตัวเองขนาดไหนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้มาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมาเป็นตัวแทนประกันชีวิต